เดี๋ยวเดี๋ยวดูดูน้องก่อนก็ได้ลูก
มาเข้าไปในเฟซอยู่นะ
อ่ะลูกที่หนึ่ง
ลูกที่หนึ่งได้อะไรลูกไหนดูหน่อยสิ
อ่ะพอแล้ว
เอาเถอะ
เร็วๆเธอ
ป้ารอเอาโชคป้ารอเอาโชคได้อยู่
ลูกอะไรครับ ห้าโอเค งวดที่แล้วเขาก็จับได้นะคะเก้าแปดศูนย์แต่ไม่ได้ซื้อ
ลูกที่สองลูก
ห้าละ
<laughs> อ่ะเร็วๆลูกที่สอง
ลูกที่สองมา
อะไรครับ ศูนย์
ศูนย์
อืมเอาลูกที่สาม
สาม
อ่ะพอแล้ว
ต่อลูกอ่ะ
ไม่มี
ไม่มี
อ่ะเอาใหม่
อ่ะ
อ่ะได้ยัง อะไร ไหนไหน
ชูชูชูดิ
ห้าศูนย์หนึ่ง
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์หนึ่ง
หนึ่งโอเค สาธุเราสาธุ